สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันกับพี่ลิน เจอกันกับลินนะคะเนี่ยติดนิสัยเรียกตัวเองว่าพี่ลินพี่ลินนะอ่าเมื่อนี้เจอกันวันแดดดีๆนะคะเมื่อนี้ สิพามาเบิงน้อง <laughs> น้องลูกสาวนะคะรถ รถพี่ลินพามาเบิงอย่างหูปะ อ่าตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจ คมจิตใจ คือต้องขายนะคะ รถคันนี้เล่นจะขายนะคะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งน้องนะ นี่ค่ะ จัดการ จัดการล่าง จัดการถ่ายรูปอหย่างสารพัดแล้วนะคะ คือรถคันนี้เป็นรถคู่ชีพของลินนะคะ ลินซื้อมามือสองรถคันนี้ แต่ว่ามือนี้นะคะ ตัดสินใจ ถ่ายลงถ่ายรูปลงในโฆษณาเอาเพิ่นไป ลงในเว็บในอย่างเรียบร้อยแล้วว่าจะขายนะคะ คันนี้เป็น Mazda มันเป็นรถรถรถ รุ่นปี สองพันสิบสอง นะคะ รุ่นนี้ Mazda สอง ตัดสินใจต้องขายนาง เพราะว่าอย่างหูบ่ ตัดสินใจต้องขายน้อง เพราะว่า เนื่องจากย้ายกลับไทยแล้วนะคะ เพราะว่ามีกำหนดการเรียบร้อยว่าจะกลับไทยเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ แล้วก็จองตั๋วแล้ว จองตั๋วไปขาไปขาเดียวนะคะ แล้วก็ ก็เลยบ่รู้คือกันว่าตัวเองสิกลับมาตอนไหนแล้วก็ลูกก็สิเริ่มทำงาน บ่รู้คือกันว่าสิได้กลับมาตอนไหน เพราะว่าที่จำเป็นต้องขายเพราะหยังรู้บ่ถ้าจอดไว้นะคะรถในประเทศนอร์เวย์นี่ถ้าเกิดจอดไว้ คุณต้องเสียภาษีทุกเดือน มันบ่คล้ายๆว่าเสียเป็นเป็นภาษีคือมันเป็นเงินภาษี มันเป็นภาษีรวมกับค่าประกัน นะคะ เฉพาะรถคันนี้นะคะ ของเล่นจอดไว้ซื่อๆบ่เฮ็ดหยังก็แล้วแต่ต้องจ่ายทุกเดือนอ่าเตยตอนนี้อยู่อยู่เก้าเก้าร้อยแปดสิบโครนนะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ ตกอยู่เดือนละประมาณ อ่าสามพันห้านะคะ คือมันจอดไว้ซื่อๆนี่ คือต้องจ่ายทุกเดือนสามพันห้า สามพันห้าร้อยบาททุกเดือนนะคะ ก็เลย แล้วก็ตัวเองก็ช่วงนี้ก็บ่ได้ทำงานคือหยุดงานแล้ว เพราะว่าป่วยไปเฮ็ดงานบ่ได้นะคะเล่นก็อยู่บ้าน แล้วก็รอแค่ย้ายกลับไทยตอนนี้ คือตอนนี้ก็คือจอดไว้ซื่อๆเลย จอดไว้ซื่อๆเล่นจะใช้รถนี่ เดือนหนึ่งนี่เล่นเป็นคนสิบ่ค่อยไปไสมาไสไง บ่รู้ว่าสิไปไสแล้วก็เวลาที่ไปเวลาที่ส่วนมากนี่ก็สิไปเดินเล่นเดินออกกำลังกายนำป่านำหยังจั่งซี้นั่นน่ะ ก็คือบ่จำเป็นต้องใช้รถถ้าเกิดว่าคนที่บ่ได้ทำงานบ่หยังนี่คือบ่จำเป็นต้องใช้รถเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่า สิไปโน่นนั่นนี่จริงๆถ้าบ่มีรถก็คือรถเมล์ค่ะรถบัสเนี่ยวิ่งผ่านหน้าบ้านตลอดทุกชั่วโมงอยู่แล้วนะคะไปยามใดก็ได้บ่ได้ยากอิหยังประมาณนี้ แล้วก็ตัวเอง สิย้ายกลับไทยก็เลยคิดว่าโอ้ยมาจอดไว้ก็เสียเงินเดือนละ สามพันห้าร้อย เดือนละ สามพันห้าร้อย ซุเดือน นะคะแล้วก็ถ้าปล่อยถิ้มไว้ รถมันก็อายุหลายไปหน้าเก่าไปหน้าราคายิ่งตกไปหน้าก็เลยคิดว่าตัดสินใจจะขายน้องดีกว่าทั้งที่จริงๆบ่ได้อยากขายเลยเพราะว่า รถคันนี้นะคะเป็นรถคู่ชีพของลินเป็นรถที่ให้พาลินไปทำเงินไปทำงาน ได้บ่รู้ว่าจักล้านรถคันนี้นะคะถ้าบ่มีน้องถ้าบ่มีรถคันนี้ลินบ่สามารถเฮ็ดเงินได้หลายปานนี้บ่ได้บ่ได้หางานได้ง่ายปานนี้ มีรถคันนี้เป็นรถที่มันมันจะมีอีกรถคันหนึ่งแต่ว่าคันนั้นลินขายไปแล้วเอ่อเปลี่ยนมาซื้อรถคันนี้ ทั้งสองคันเลยนะคะโดยเฉพาะคันนี้เฮ็ดเงินให้ลินได้หลายมากเลยลักเจ้าของมีมีรถแล้วเจ้าของเขาพาไปโน่นนั่นนี่พาทำเงินพา อันนี้แล้วรู้สึกว่ามีความผูกพันเวลาจะขายจริงๆอะ ตัดสินใจขายน้องจริงรู้สึกว่าตัวเองแบบ ใจหายอะคือคิดออกไหมมีความรู้สึกว่าใจหายเอ้ยเราจะไม่ได้ขับเขาอีกแล้วเหรอน้องจะไปอีกแล้วเหรออย่างประมาณนี้มีความรู้สึกแบบนี้ก็เลยแบบว่า ไม่รู้ว่าใจหายเวลาจะขายรถจริงๆแล้วแบบ คิดบ่ออกเลยว่ามือมือที่เขาจะมาเอารถเจ้าของไปเนี่ยเจ้าของสิมีความรู้สึกจั่งใดคิดว่าตัวเองบ่กล้าเหลียวเบิ่งฮอดรถเจ้าของพู้นแหล้วเพราะว่า บุกป่าฝ่าดงไป สารพัดหาเก็บเห็ดหาทำงานหาเงินได้เป็นล้านก็ญ้อนรถคันนี้นะคะ แต่จั่งใดก็ต้องคือจั่งใดก็ต้องตัดสินใจขายอยู่ดีเพราะว่าตัวเอง ตอนนี้เริ่มขายแล้วเพราะว่าอีกอีกแค่ประมาณสองเดือนลินก็ได้กลับไทยแล้วนะคะได้เดินทางไปเมืองไทยแล้วแล้วก็บ่ได้รู้บ่รู้ว่าสิกลับมาตอนใดแต่เริ่มขายน้องแล้วนะคะเริ่มขายแล้ว แล้วก็เพราะว่าอยู่เมืองไทยรถลินก็มีรถอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตอนกลับมาก็ บ่รู้ว่าเจ้าของสิกลับมาตอนไหนถ้าเกิดว่าบ่มีรถก็บ่เป็นหยังก็เดินเอาหรือว่านั่งรถบัสรถหยังประมาณนี้เพราะว่าลินก็สิบ่ได้อยู่นี่โดนแล้วนะคะถึงกลับมา ถึงกลับไปเมืองไทยแล้วก็กลับมาอีกรอบนึงก็บ่ได้อยู่โดนนะคะก็บ่จำเป็นต้องใช้รถอีหยังมากมายก็เลยถ้าจอดไว้ก็มีแต่เสียกับเสียเนาะคำว่ารถเนาะรถกับรถนะคะนั่นล่ะมา พามาบอกมาเว้า เรื่องรถเรื่องลาใจหายนะคะ นั่นล่ะจอดไว้ก็เสียเดือนละ สามพันห้าร้อย เสียถิ่มซื่อๆ สามพันห้าร้อย บ่มีหยังเกิดขึ้นนะคะเพราะสิ้นปีมาก็ต้องเอาไปเช็คเอาไปตรวจสภาพก็เสียเงินอีกมีแต่เสียกับเสียคือจำเป็นตัดใจต้องขายมื้อนี้ก็มาบอกเล่าเก้าสิบมาทักทาย เอฟ ซี เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเป็นกำลังใจให้กันนะคะก่อข้อนี้กรกฎาคมนี้เจอกันที่สวนคุณลินนะคะเมืองไทยนะคะ